สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ครับ อ่าถือถือว่า อ่าดีใจแฮงพี่น้อง วันนี้ครับ สิ่งที่ยูทูบเบอร์ทุกคน อ่ารอคอยครับผม นี่คือ อ่าพินครับ นี่คือพิน ยูทูบ ที่ยูทูบเบอร์ทุกคนจะต้องได้รับพิน ฉบับนี้ครับ ถึงจะมีรายได้ ครับผม ผม เปิดช่องมา ครับเริ่มตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ คือปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ผ่านมา หกเดือนพี่น้องถ้านับจากวันที่ เปิดช่องมา หกเดือน ก็ได้รับ พินฉบับนี้ ครับผม เริ่มแรกเลยผม ต้องขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็ ที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่จะลืมไม่ได้อีกท่านหนึ่งครับผม ก็คือ ลุงอ้วนชวนคุยครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาจารย์ผม เพราะว่าหลังจากที่ผมติดตามลุงอ้วน ที่ลุงอ้วนมาเล่าข่าวน้องอุ๋งอิ๋งครับ แล้วก็ลุงอ้วนได้เปิดสอน ทำ YouTube หาเงินทางอากาศ ผมก็ได้เข้าไปเรียนกับลุงอ้วนครับ ผมก็จะมอบ มาลัยน้ำใจครับ เพราะว่าผมสัญญาไว้แล้วว่า ผมจะต้อง ผมจะต้องทำ ทำอะไรให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ดีใจครับดีใจแฮงพี่น้อง ครับ ผมก็ไม่คิดว่าฝันเลยว่าผมจะ อ่ามาถึงจุดนี้ได้เนาะ เรือเสียไหมพี่น้องเนาะ <coughs> ผมเริ่มต้นจากศูนย์ผู้ติดตาม ครับผมทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเลย ครับ ทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเริ่มจากศูนย์ผู้ติดตามครับ ภายใน สี่เดือนพี่น้องสี่เดือนครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง ครับ ได้เข้ามากดไลค์กดติดตามให้มาเบิ่งคลิปให้เนาะ สี่เดือนครับอ่าผ่านกฎของ YouTube ผมเปิดสร้างรายได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ หลังจากนั้นผมก็ ทำคลิปมาอีกประมาณ สิบกว่าวันครับแล้วผมก็มีเงินมีรายได้เกินสิบเดือนผมก็ไปกรอกภาษีสหรัฐกรอกภาษีเสร็จปุ๊บยืนยันตัวตนเสร็จทางระบบก็แจ้งมาว่าได้ส่งพินมาให้ในวันที่สิบเก้าธันวาคมครับผมซึ่งก็ถือว่าเร็วอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าถ้านับจากวันที่สิบเก้าธันวาคมถึงวันนี้ก็ประมาณสิบ สิบกว่าวันครับประมาณสิบแปดวันครับสิบแปด สิบเก้าวันเนาะได้รับพินฉบับนี้ครับผมหลังจากที่เรายืนยันตัวตนแล้วก็ทางระบบได้แจ้งว่าได้ส่งพินมาให้วันที่สิบเก้าเนาะวันนี้วันที่ห้า ห้ามกราคมครับถือว่าไวครับผมคือผ่านผมกับภาวนาเลยก่อนที่ผมจะยื่นเนาะก็ภาวนาขอกับน้องอุ๋งอิ๋งครับขอให้ไม่ว่าจะทำอะไรนะก็ขอให้งานนั้นราบรื่นอย่าได้มีอุปสรรคแล้วก็ขอให้อ่าพ่อเนี่ยได้เปิดสร้างรายได้ให้ได้นะผ่านกฎของ YouTube ให้ได้ครับก็ปรากฏว่าผ่านไปด้วยดีพี่น้องบ่มีหยังสะดุดเลยครับผมทำขั้นตอนเดียวเท่านั้นคือไม่ต้องไปแก้เลยครับยื่นยื่นเปิดสร้างรายได้ปุ๊บระบบก็แจ้งมาว่าตรวจสอบแล้วไม่มีไม่มีติดลิขสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นครับแป๊บเดียวผมยื่นวันที่ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสี่นี่อีเมลแจ้งมาว่าคุณยินดีด้วยคุณได้เป็น partner YouTube อ่าโอ้ผมดีใจมากครับวันนั้นแล้วก็ยืนยันตัวตนอ่ากรอกภาษีอ่าก็ผ่านฉลุยครับอ่าถือว่าไม่มีอุปสรรคใดๆเลยพี่น้องถือว่าสุดยอดมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปเปิดบัญชีธนาคารครับแล้วก็จะกรอกยืนยันตัวตนเพื่อรับรายได้ท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับอ่าที่เขามารับชมในช่องสงค์ ชำนาญครับอ่าต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่บอกข่ามโฆษณาเนาะที่ดูโฆษณาให้ครับผม ผมก็จะทำตามที่ผมได้พูดไว้ ถ้ามีรายได้ ผมก็จะทำมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งครับ ท้ายคลิปเนาะขอเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ครับหลายท่านเนาะ ที่ยังไม่ผ่านกฎ การสร้างรายได้ของ YouTube ครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ ขอให้สู้ครับผมสู้ต่อไปนะ พยายามทำทำคลิปสม่ำเสมอครับสักวันหนึ่งเราต้องทำได้แน่นอนครับผม ขอเป็นกำลังใจให้ครับหลายๆท่านครับผม คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนพี่น้องนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งครับสุขกายสุขใจ ร่ำร่ำรวยๆสวัสดีครับ